สวัสดีครับ ผมพิรัตน์พฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้พี่รัตน์นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆที่สมัครสิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะครับ แล้วผ่านสิทธิ์นะครับ ว่าอย่าลืมแสดงสิทธิ์ก่อนวันที่ 5 นะครับผม เพราะว่าถ้าแสดงสิทธิ์หลังจากวันที่ 5 หรือทำการเปิดใช้หลังจากนี้ อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับ วิธีและขั้นตอนในการใช้แอปนะครับ เบื้องต้นนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ก็คือของผมนี่จะใช้ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มีหลายธนาคารนะครับผมสังเกตดูนะครับ ถ้าไทยพาณิชย์นะครับ ก็ติ๊กไปที่ไทยพาณิชย์นะครับ จากนั้นเขาก็จะให้คัดลอกไวเลสนะครับ 15 ตัว นี่ครับผม นี่ครับพอสำรวจเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ราคา วิธีการใช้แอปนะครับ นี่เบื้องต้น พอคัดลอกเสร็จก็ไปที่ไทยพาณิชย์ครับ จากนั้นเติมเงินครับผม ติ๊กว่าเติมเงินไวเลสนะครับทำการวางนะครับ รหัส 15 ตัวที่เรา Copy มาจากเป๋าตุงนะครับ จากนั้นทำการใส่ราคาได้เลยครับนะครับผมพอใส่ราคาเสร็จเราก็กดยืนยันนะครับผม พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บสังเกตด้านล่างนะครับเขาจะขึ้นชื่อเราอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เราโอน พอกดตกลงเสร็จนะครับผมนี่นะครับพอกดตกลงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปที่หน้าเป๋าตุงกันครับ เติมง่ายนะครับไม่ยากนะครับ สามารถให้เพื่อนเติมได้นะครับ เพียงแค่เรารู้รหัส 15 ตัวในเป๋าตุงเรานะครับ นี่ครับผมลองทำการเทสให้ดูนะครับ เติม 10 บาทครับข้อมูลเห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะขึ้นรัดนะครับผมพระรามชัยชื่อผมนะครับรหัส 15 ตัวครับจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปที่เป๋าตุงครับอันนี้เป็นแอปเป๋าตุงนะครับ น่ารัก นี่ครับผม เราสามารถเช็คประวัติย้อนหลังได้นะครับว่าเรามีการโอนเงินหรือซื้อของอะไรไปบ้างแต่ละวันเขาก็จะบอกอยู่นะครับ บอกยอดให้แสดงให้หมดเลยครับ นี่ครับผม โดยการติ๊กคำว่าสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ใช้สิทธิ์มันก็จะโชว์ครับ รายละเอียดมีหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดเงินของผมนะครับนี่ของมันใช้ไปเท่านี้นะครับ สิทธิ์คนละครึ่ง ผมเช็คได้นะครับ นี่มูลค่าคงเหลือก็คือวันนี้ผมใช้ไปแล้วจำนวนกี่บาทมันก็จะบอกว่าผมเหลือสิทธิ์อีกกี่บาท นี่สามารถเช็คได้นะครับว่า จุดที่เราอยู่หรือทำงานอยู่นะครับ มีสิทธิ์คนละครึ่งร้านไหนบ้างครับ ก็ทำการปักหมุดไปนะครับ มันก็แสดงชื่อร้านมาให้เราชมครับ หาง่ายนะครับผมใช้ง่ายนะครับ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นผมมากินแล้วนะครับ วันนี้ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยผมมากินแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองทานกาแฟร้านนี้ดูนะครับ ที่สวัสดิการทหารบก อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ พื้นฐานสำหรับ คนที่เปิดใช้แอปเป๋าตุงแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถรีบใช้กันได้นะครับ ก่อนที่จะเสียสิทธิ์นะครับ คนไหนบอกว่า ไม่มีแอปธนาคารดังกล่าวทั้งหมดข้างต้น ก็สามารถบอกกับเพื่อนและจ่ายเงินสดให้เขาได้นะครับ และเขาให้เขาจัดการโอนให้เราก็ได้นะครับผม คือฝากเพื่อนเติมเงินได้นะครับ ซึ่งผมก็เติมให้เพื่อนได้เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้เป็นข้อมูลย้อนหลังนะครับผมว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง เช็คได้ทั้ง เจ้าของร้านค้าที่ขายให้เราและตัวเราเองก็เช็คได้นะครับ ครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับผมอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ